มาต่อกันนะคะทุกคนถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆก็เหมือนเดิมนะคะ โซ่1แล้วก็ทำทีเหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็โซ่3เป็นหลักแรกนะคะ แล้วก็ทำ F 2 ครั้ง ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ เพื่อนๆทำโซ่2แล้วก็ทำ F 3หลัก1 2 3โซ่2แล้วก็ทำ F ในช่องเดิม3ครั้ง1 2 3แล้วก็โซ่5อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำ X แล้วก็1 2 3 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 4 5ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะเริ่มกอผักกาด เอ้ยไม่ใช่ลายสับปะรดลายต่อไปนะคะ แบบนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ1 2 3แล้วก็โซ่2แล้วก็1 2 3แล้วก็โซ่2แล้วก็1 2 3โซ่2 1 2 3แล้วก็1 2 3 4 5แล้วก็ทำ x แล้วก็ทำ x อย่างนี้นะคะ แล้วก็1 2 3นี่ค่ะ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแถวต่อไปนะ พอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง ทำทีแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปก็โซ่3แล้วก็ทำ F 2ครั้ง 1 2 พอได้2แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆก็ทำ F 3ครั้ง 1 2 3โซ่2แล้วก็1 2 3 ก็จะได้แบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จตรงนี้ก็ โซ่ พันหัวเข็ม1ครั้งทำ F 3 ครั้งแบบนี้แล้วก็โซ่2นะคะ พอโซ่2เสร็จแล้วก็1 2 3 ก็จะได้แบบนี้อย่างนี้นะคะ อันนี้จุดเริ่มต้นนะคะ แล้วต่อไปโซ่5อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำ X 1ละ แล้วก็โซ่3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 แล้วก็1 2 3 4 5แล้วก็1 2 3แล้วก็1 2 1 2 3แล้วต่อไปก็ทำ F เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เซตมันนะคะ1 2แล้วก็1 2 3 1 2 3โซ่2 1 2 1 2 3ก็จะได้เป็นแบบนี้เซตหนึ่งนะคะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแถวต่อไปนะ มาค่ะ มาต่อกันนะคะ ต่อไปก็เหมือนเดิมนะคะ ถึงจุดเริ่มต้นเราก็ ทำ F 3 ครั้งเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่1แล้วก็ทำ T ก็แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วก็โซ่3แล้วก็ทำ F 2 ครั้ง อย่างนี้ค่ะ ก็เหมือนเดิมทุกครั้งเลยนะคะ ต่อไปโซ่2นะคะ แล้วเพื่อนๆ ทำ F 1 2เดี๋ยวนะคะ ทำ F 7หลักนะคะ 3 4 5 6 7แล้วก็โซ่2 1 2นี่ค่ะ เราก็จะเริ่มทำแบบนี้นะคะ เริ่มทำแบบนี้นะคะ ก็จะไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน 1 2 3สำหรับความยาวนะคะ เพื่อนๆถัก เอาตามที่เพื่อนๆพอใจเลยนะคะ แต่สำหรับแอดมินก็จะถักประมาณสับปะรดอีกประมาณสัก2ดอก3ดอก3ลูก อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะสอนวิธีถักรอบคอนะคะ แล้วก็ รอบวงแขนนะคะ สำหรับ ชุดเด็กอันนี้นะคะแอดมินจะถักเป็น ระบายแขน เหมือนตุ๊กตานะคะเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้แล้วก็เพื่อนๆก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูแถวต่อไปกันนะ พอเราถักถึงจุดเริ่มต้นนะคะก็เหมือนเดิมทุกครั้งเลยนะคะ ก็ทำ T แบบนี้นะคะโซ่3แล้วก็ทำ F 1 2แล้วต่อไปก็โซ่5แล้วก็ทำ X แล้วก็โซ่3 1 2 3 1 2 3 X 1 2 3 X 1 2 3 X แล้วก็1 2 3 4 5แล้วก็2 3โซ่2 1 2 3แล้วก็โซ่5แล้วก็ทำ X 1 2 3 1 2 3 4 5ก็จะได้แบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวกันแถวต่อไปกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ ต่อไปนะคะถึงจุดเริ่มต้นแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ สำหรับ แอดมินจะถักแค่ถึงแค่ตรงนี้นะคะแล้วแอดมินก็จะตัดไหมเลยนะคะ อันนี้แถวสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ แอดมินจะทำถึงแค่แถวนี้แถวสุดท้ายนะคะแอดมินจะไม่ต่อนะคะเพราะมันเป็นกระโปรงเด็กนะคะเอาสั้นๆนะคะ ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าถ้ายาวไปมันจะไม่สวยนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆอยากได้ยาวกว่านี้เพื่อนๆก็ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะเอาที่เพื่อนพอใจเลยนะคะ อันนี้แอดมินจะสอน เอาแค่นี้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเก็บรอบแขนรอบ คอนะคะ ค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ค่ะ แอดมินก็จะถักพอแค่นี้นะคะ แถวสุดท้ายแล้วแอดมินก็จะแค่นี้เลยค่ะ ไม่มีการต่อไม่มีอะไรเลยนะคะ ประมาณนี้เลยจ้า นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ ต่อไปนะคะแอดมินก็จะถักแขนแล้วก็รอบคอรอบแขนรอบคอนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ มินก็ถักมาถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ อย่างนี้ค่ะ1 2แล้วแอดมินก็จะตัดไหมเลยนะคะ เดี๋ยววิธีเก็บไหมเรามาเก็บทีหลังนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้กระโปรงบานๆสวยๆอย่างนี้นะคะ แอดมินเอาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะแอดมินก็จะสอนวิธีเก็บรอบคอ รอบคอก็คือแอดมินก็จะถัก X ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งรอบคอเลยนะคะ การเดิน X นะคะ เนี่ยคือควักธรรมดานะคะ ทุกคน